เปลี่ยนกับน้องน้ำตาลชลดาครับ รับบทบาทเป็นประภาสีตัวที่สอง มะเหมี่ยวออกแล้ว มะเหมี่ยวออกแล้ว ติดตามชมครับในท้องเรื่องเมียเถื่อนยิ่งดึกยิ่งสนุกครับ ศิลปินเรายังออกไม่หมดครับ ยังเหลือคนเล็กมาตายคน
ประภาสี แม่แสนจะคร่ำเหมือนไฟมาสุมในอก
โอ้โหวันนี้มาในม่านใหม่ครับ
อ้าว ออกเร็วไปสักนิดนะคะ เจ้าภาพจ๋าอยู่ไหนจ๊ะ
วันนี้มะเหมี่ยวมาในม่านใหม่ครับอีเหี่ยวมหาภัย
โอ้โอ้โอ้
ไอ้ยะ
ประภาสี
แล้วกันเลย
แม่แสนจะคร่ำไฟมาสุมในอกสุดจะบรรยายเหยียบย่ำดูสิหัวอกแทบพังบอกขอเวลา3 เดือนนี่ก็ขาดเคลื่อนเกินไป แม้มายังดีแถมพูดก็บอกป้องกันไม่จบสุดจะยาง ทำไมได้แต่งต้องมีเรื่องแปลกทำไมได้แต่งมันต้องมีเรื่องแปลกไม่จะลุยสิให้แลกหวังพังหวังพัง
เป็นเรื่องแล้วครับ
อ้าว โมโหแล้วนะเนี่ยแม่
มั่นคนแรกก็ไม่มามั่นคนที่สองก็ยังเงียบ
อ้าว มา พี่ปีชาไปแล้วหรือยังเอ่ย
จ้ะจ้ะ
เอ๊ะ
มะเหมี่ยวออกแล้ว
ออกดึกไปสักหน่อยนะจ๊ะแต่ยังเหมือนเดิม
ว้าว
อ่ะฮะ
โอ้โห มันไม่มีไส้แต่มันมีเอวครับ
เฮ้เฮ้
จ้ะจ้ะ บ้าแล้ว
จ้ะ เฮ้เฮ้เฮ้ เฮ้
พัง
อ่ะ อาจจะร่อนไม่เท่าอีน้อยหนานะจ๊ะ
ถึงแม้มันจะไม่ค่อยมีไส้แต่มันก็ยังมีเอวครับ
มาแล้วจ้ะ ขอบคุณนะคะขอบคุณรางวัลออนไลน์จากคุณแม่อวลินนะคะจาก
ขอบคุณมากครับรางวัลออนไลน์ครับ
ค่ะ จากคุณแม่ไอวลินนะคะรางวัลออนไลน์จากวัดน้ำเขียวนะคะ ยิ่งเพชรมันก็ยิ่งกลุ่มใครแล้วจะก็เหมือนฉันล่ะคะดู สิดูพระจะอ่านนะพระจะอ่านบอกให้ฉันรักไป คู่หมั้นของเสด็จพี่นรังสรรค์
มาแล้วครับ
แล้วป่านนี้ไม่ยอมมาแต่งงานเลย
องค์นรสิงห์พานรังสรรค์
อารมณ์เสีย
มหาประภาสี
รอแล้วรออีกรอจนแห้งรอจนเหี่ยวรอจนกูเหี่ยวหมดแล้วเนี่ย
นรังสรรค์มันเล่นสมบทบาทมากครับเพราะมันเหี่ยวจริงๆครับ
ท่านพ่อ มาที่นี่ทำไมพี่ค่ะ
พ่อพามาที่นี่ เพราะพ่อต้องการอยากจะขอในสิ่งที่พ่อ ต้องการอยากจะได้ และแม่นางสันก็บอกเลยว่า พ่อไม่ขัดใจลูกลูกก็จะไม่ขัดใจพ่อ
พี่ค่ะ
พ่อตามใจลูกไปแล้วครั้งนี้ลูกจะต้องตามใจพ่อพ่อจะขอให้นางสัน เข้าสู่พิธีอภิเษก กับประภาสี ฉันสามีภรรยากันนับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป
ท่านพ่อโถเดี๋ยวก่อนไม่ใช่ค่ะ
น่าเบื่อ รอนาน
ทำไม
ท่านพ่อ
อะไร
เอาจริงๆเหรอพระเจ้าค่ะก็ฉันไม่แต่งไม่ได้เหรอ
ไม่ได้
โถท่านพ่อก็ได้พี่ค่ะแต่งก็ได้เดี๋ยวก่อนท่านพ่อ
มา อะไรลูก
ก่อนฉันก็จะขอเหมือนกันพี่ค่ะ
ขออะไร
แต่ไม่ใช่ขอประพาสป่าแล้ว
ทำไม
ขอพระพี่เลี้ยงคนใหม่
ขอหลายครั้งจังเลย
ตอนนี้พระเจ้าพันเมือง
เดี๋ยวขอเดี๋ยวขอ
ถูกในประเทศออกนอกเมืองแล้วก็ของฉันไร้ซึ่งพระพี่เลี้ยงคนใหม่ ก่อนฉันอยากจะขอพระพี่เลี้ยงคนใหม่พี่ค่ะ
อ่ะถ้าอยากได้พ่ออนุญาตอยากได้ใครมาเป็นพระเพียง
อยากจะได้พี่เผือกกับพี่ซอง
ไอ้เพื่อน
เป็นเรื่องครับ
คนอื่นไม่ได้เหรอลูก
เขาไม่ได้บ้านะพ่อนะ
ไอ้นี่มันคบไม่ได้มันคบแค่สติไม่อยู่กับเนื้อกับตัวแล้ว มันจะดูแลลูกได้เหรอลูก
ตอนนี้
ตอนนี้ตัวมันไม่เป็นตัวมันแล้ว
ดูแลได้ท่านพ่อ
อ่ะถ้าลูกต้องการอยากได้ไอ้เพื่อนทหารเบิกตัวไอ้เผือกและเจ้าซอง
ทหารปล่อยไอ้เผือก กลับไปซองออกมา มาแล้วครับ
ติด คุกและดีไม่มีเรื่องยุ่งหมุนเวียนเปลี่ยนไป ติดนานนานไปได้เป็นสัสดี ติดก่อนได้เป็นถึงรุ่นพี่ถ้าสบายดีขอติดประจำแม้ได้บุญนำบวชให้คุกเลย ติดให้พ่อแม่ ให้พี่ที่มีพระคุณ ดู
โอ้ยนะ
การ
เฮ้ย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 
พอเถอะ
อย่าทักสิอย่าทักสิปล่อยมันไปให้สุด
เขามีแต่ติดคุกลำบากไอ้นี่ติดคุกแทนคุณใครก็เคย
เจ้าเพื่อนครับเจ้าซอง
โถ่ ไอ้คนคุก
เรียกผมว่าทำไมผมอยู่แดนสี่สบายอยู่แล้วตอนนี้ฮอ
เอามึงติดคุกสบายเลยเนี่ย
ติดคุกครับ
ถ้าอย่างนั้นมึงกลับไปติดคุกอย่างเก่าเลย
ขอบคุณครับ
เฮ้ย
อะไรแฮ่แฮ่นั่นอะไรโอรสรู้จักกันนะ
นี่มันติดคุกยังไงเนี่ยอยู่กันอย่างลำบากยากแค้นคนในคุกทำไมผิวพรรณวันนะ มึง เหมือนคนเป็นปกติ
ผมคุมคุกอยู่
มึงได้กินข้าวกี่มื้อเนี่ย
ผมกินข้าวละ8 มื้อ
โอ้โหมึงโกงกินนะ
ไม่ได้โกงครับใครมาเยี่ยมผมก็มีผมมีคนประจำดูแลพี่ปีชาส่งผมทุกปีทุกเดือนทุกเดือนทุกวันผูกเขาเรียกผูกปินโตไว้ให้ นี่ล่าสุดส่งมาอีกแล้ว
ส่งอะไรมา
บอกว่าหาเด็กสวยๆให้หน่อยผมจัดให้แล้ว
เดี๋ยวมึงก็เข้าคุกอีก
ไม่กลัวเข้าคุกเป็นเรื่องแปลกออกคุกสิเรื่องที่น่ากลัวข้าวจะมีกินหรือเปล่าไม่รู้เลยติดคุกดีกว่า
เดี๋ยวมาเนี่ยมาเนี่ย
เรียกทำไมอ่ะ
ออกมาแล้วเจ้าซองเจ้าเผือก
ครับผม
เข้าไปในคุกเขาอบรมบ่มสอนปรับปรุงทัศนวิสัยการอยู่การกินต้องพึ่งพาตัวเอง
ครับ
หน้าที่จะดีขึ้นกว่าเก่า
ดีผมดูแล
จริงๆแล้วมึงน่าจะต้องโทษจำคุกตลอดชีวิต
ดีครับผมชอบ
เดี๋ยวก่อน
มีอะไรฮะ
เนื่องด้วยราชโอรสนรังสรรค์
ทำไม
สมมุติเทพมาถือกำเนิดเกิดเป็นราชโอรสในหน่อเนื้อเชื้อพระวงศ์
ไปดูหนังจีนหมดไหนมากเนี่ย
มึงเกิดศาสนาไหนเนี่ย
ศาสนาพุทธแต่นะ
ศาสนาพุทธมึงบวชยังเนี่ย
บวชแล้วแต่ผม
อาจารย์สอนมาไม่จำอะไรเลยเหรอ
สอนจำนี่เรียกมาสอนแล้วไม่ว่าติดคุกดีกว่า
มาเนี่ย
อะไรอีก
ตอนนี้ราชรถนรังสรรค์อยากได้พระพี่เลี้ยง อภัยโทษให้และก็แต่งตั้ง ให้เป็นพระพี่เลี้ยงมหาดเล็กส่วนพระองค์ของราชรถนรังสรรค์นับตั้งแต่นี้เป็นต้นไป
เย้ ดีจังเลยขอกลับหน่อยได้ไหม
กลับอะไร
กลับมันเถอะผมขอละ
เฮ้ยไม่ได้
กลับเถอะ
สัญญากันไว้แล้วว่า ถ้าคนอยู่แค่ไหนเล่นแค่นั้น
เหมือนจะกลัวไม่รู้เนาะว่าดูลิเกพอรู้ว่าคนน้อยขยับเข้ามาหาเราทีละนิดทีละนิดทีละนิด
ถ้ายังมีคนอยู่เราทำการแสดง
เข้ามาใกล้ๆก็ได้นะคะ
มาตรฐานของสมยศลูกอ่างทอง
ว่า
คนดู ไม่กลับเราไม่เลิก
ไม่ลุกไม่เลิกไม่กลับไม่เลิกถ้าเขาดันไป2
ไม่ยกไม่เลิก
โมง
ก็ต้องอยู่ถึง2 โมง
3 โมงไหวไหม เฮ้ยทำไมสั่นเหมือนหนังแขกนะ
เอาอย่างนี้
ไหวไหวเอาไหวก็ไหว
แม่ไหวนะ
ไหว
แม่ไหว
ไหวไหมแต่ผมไม่ไหว
เออไหวสิไหวไหว
แม่ไหวไม่ไหวเอา
มาเพื่อนสอง
ครับผม
ต่อแต่นี้ไปเป็นพระพี่เลี้ยงของ ราชรถกำลังสรรมหาดเล็กส่วนพระองค์
ครับผมจะดูแลรักษาเป็นอย่างดี
ของพ่อให้แล้วไปลูกมาเข้ามา
ดูสิเนี่ยให้เราได้เลยอ้าว
พระภาสี
พ่อจ๋า
เป็นยังไงบ้างลูกเจริญสุข
ถวายบังคมได้ไหมคะ ผมฉันรอตั้งนานแล้วไม่ยังไงเลยไหมคะให้หม่อมฉันได้แต่งงานกับฉันที่รังสรรค์หม่อมฉันไม่ยอมแต่งแล้วแล้วยังไงขอเวลา3
พระภาสี
เดือน4 เดือน5 เดือน7 เดือนจนนี่เป็นปีแล้วรอแล้วเลยไม่ยอมกลับมายังไงไหมคะเสด็จพี่จะแต่งหรือไม่แต่งฮะบอกมาเดี๋ยวนี้ทำไมเนี่ย
โอ้ ย
อะไร
ประภาสีฟังพระเจ้าอาบ้างในขณะนี้เรื่องที่มันเกิดขึ้นอยู่ในเมืองนั้นมากมายอาก็ไม่สามารถที่จะปรับปรุงแก้ไขอะไรได้แต่ในขณะนี้พระเจ้าอานะกำลังสับสนเรื่องร้ายจะกลายมาเป็นดีและณตอนนี้เรื่องนี้กำลังจะเกิดขึ้น
พี่
ทำไมไหมคะ
เพราะฉะนั้นฟังพระเจ้าอาสักนิดหนึ่งสิ่งที่เกิดขึ้นจากนี้เป็นต้นไปขอให้อาได้พูดอีกสักนิด
ทำไมไหมคะ
อาไม่ได้พูดอะไรมานานแล้วขอให้อาได้สาขยายสักนิดหนึ่งเพราะนั้นความรักที่อยู่ในหัวใจนั้นน่ะนารังสรรค์ไม่เคยมีใครสิ่งที่เกิดขึ้นเป็นบุพเพสันนิวาสเป็นวาสนาอะไรก็ว่ากันไปแต่บุญที่เกิดขึ้นกับนารังสรรค์เนี่ยนารังสรรค์เนี่ยเจริญไปด้วยปฏิภาณธนสารสมบัติที่พัฒสมบัติ
พูดมาเลย
ฝ่าบาทไปเป็นฝ่าบาทไปเป็นไวยากรณ์วัดเถอะผู้เจ้าค่ะ
สมบูรณ์
สรุปแล้วหม่อมฉันจะมีผัวไหมคะ
ณ บัดนี้พระเจ้าอานำนารังสรรค์
ถ้าจะจับ
มาให้ ประภาสีลูก
อ๋อ เสียงนี
คิด้ถึงที่สุดเลยอ่ะไม่เจอตั้งนานขอกอดขอหอมให้ชื่นหัวใจ
องค์หญิง
ฟอง
เรียบร้อยไอ้ฟอง
จับ เฮ้ยฟองผิดแล้วผิดฟองแล้ว
องค์หญิง
ปรับภาษี
มึงไม่ต้องมาขอโทษกูเลย
นิดนิดหน่อยหน่อย
ปรับภาษี
ไม่ต้อง
อย่า
อะไรเนี่ย
ไปใส่ใจกับเด็กมันลูกมานี่
นะ
นี่ของเราเนี่ยตัวใหญ่ๆเนี่ยยาวๆเนี่ย
เสด็จพี่
หาที่ไหนไม่ได้แล้ว
อะไรใหญ่ๆยาวๆพูดที่สุดฝ่าบาท
ศักดิ์ศรียิ่งใหญ่ และจะต้องมีอนาคตที่ยืดยาว
และ
ความเจริญจะต้องบังเกิดแต่แผ่นดินปัญจลาจากนี้เป็นต้นไป
มันต้องเป็นตุ้มมันต้องเป็นตุ้ม
อ่ะแล้วจะจัดพิธีอภิเษกดีไหม
ท่านพ่อ
จะจัดพิธีอภิเษกดีไหม
สรุปแล้วยังไง
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้จัดพิธีอภิเษกสิ้นเปลืองในขณะนี้เรื่องมันเฉาโชว์มามากแล้ววันเวลามันน่านเนินนาน
เนิ่นนานเลยนะ
นานโอเค
เนี่ย
ฉะนั้นอ่ะส่งเจ้าบ่าวเจ้าสาวเข้าเรือนหอเลยลูก
เอาเอาเลย เอาเอาเร็ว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 โอ้ยมาเร็ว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 
เข้าเลยนะ
เข้าเรือนหออ่ะเขาเข้าเรือนหอแล้วไปสิ
แม่ดอกสนอง
ไม่ต้องห่วงมันหรอก
บานเช้า
ว้าว
จะว่าตอนเด็ก
ผู้หญิงอะไรแม่ทางหน้าทะเล
ๆไม่อยากให้เป็นแต่ความฝันทำไม
มองความสวยตลอดวันเห็นความงามกัน รักไม่ลง
เสียมาเลยว่าคนสูงใหญ่มาด่างเสาทอง
โอ้โห
ผมคิดว่าสวยนะผม
คงไม่ต้องจะให้มาลองสักวัน
แม่ดอกกระถินหอมกินละรวย จริงว่าไปฟัน ทุกวันเรารักฉันแล้วไง
ตัวลูกชายเลยพระเอกแกได้
ปากเหนียวเหมือนกัน
เอาไว้ตัดลิ้น
ดอกสโนบ้านนา หน้าตาจะมวยคิดว่าสวยเด่น
อย่าไปแววนะว่าจะได้มาแน่
แต่ผู้หญิงหน้าทะเล
ผู้ชายจ้า
เรามาลีลากันสักรอบไหมจ๊ะ
อะไรเนี่ย
ลีลาจ้ะ
ได้เพคะ
โอ้โหลีลาด้วย ดูสิ จะเข้าหอกันอยู่แล้วโอ้โหดึง เว้ยไอ้ชอบไปดูแล้ว ชอบไปดูแล้ว เอาหญิงเจ็บหรือเปล่า โอ้ แรงก็ไม่ค่อยมีเป็นโอ้โหโอ้โห
แหม ตื่นมาเต้น
ลักษณะขาดของ
แม่ดอกกระทิงละหอมกินเอาไว้ เรียกวิ่งว่าไฟฟัน ละมาทุกวันเรารักฉันเขาแล้วไง
คนลอย
ต่างเมืองกันไกล
เอาไว้ตัดลิ้น
ดอกสโนบ้านนา หน้าตาจะมวยคิดว่าสวยเด็ด
อย่าไปแววนะว่าจะได้มาแน่
แม่ผู้หญิงหน้าทะเล ผู้หญิงหน้าทะเล
ผู้ชายผู้ชาย แทงไส้ หันไส้ นี่
ปัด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 
เจ็บแล้วเนี่ย
ผู้หญิงฮานอยผู้ชายปั่นสล็อต
เห็นประพันธ์สีแก้วใสภายในหัวใจ
กูตกไปนู่นเลย
ต้องจี
อย่าพูด เสด็จพี่
โอ้โหหวานด้วย
เจ็บแล้วเนี่ย
ดูแก้มใส แม่ประภาสีเห็นหน้า
โอ้โห
นางนี้ นึกนาย
เสด็จพี่
ไม่มีใจสมัคร รักนาง ความรักเรานั้น
แง
สุดจะแน่น
หิวหิว
พอเขียวเพ่น
ไปไหนล่ะ
ให้รักคุณ
จะไปไหนแล้วเนี่ย
ไม่อยากจะลุ้น รักร้าย
ไม่คุ้นชินเหรอ
พี่เป็นคน โลกจิต
อ๋อ
ให้เจ้าจงคิด เจาะจง
ลก
โรคจิตผมฉันชอบ
ดึกดึกดื่นมันก็ตื่นมาทะเลาะกับเขา มันโรคจิต
พี่เป็นคน โลกจิต
ชอบผู้ชายโรคจิต
ปะภาสีจงคิดเจาะจง
เพคะ
ระวังพี่ควาง ลงโคง ให้แม่นั้นลองข้างใคร
ทำไมเหรอ
และเลิกกระเซา
แล้วอะไร
เย้าหยอก
นี่น่ารัก
เลิกกระเซา เย้าหยอก ทั้งเข่าทั้งศอก
โอ้โห โอ้ นะโอ้โห พอ
ไม่ใช่ไม่เราด้วย
อะไรเนี่ย
ดูอยู่
เสด็จพี่
ดูอยู่
หัวหน้าเขานั่งมอง
ดูอยู่
ทำไมฮะ
แหม
เสด็จพี่เล่นอะไรไหมคะ
จะเอาไม้150,000 ตีเหรอ
เจ็บปะเนี่ย เจ็บปะเนี่ย
ทนได้ไหม
ทนไม่ได้หรอกคนบ้าอะไรเนี่ยตบได้ต่อยแล้วสิใครจะไปทนได้
ถ้าประภาสีทนไม่ได้
ทนไม่ได้
เราเลิกกัน
แล้ว
ถ้าเป็นคนจริงเขาเรียกว่าแยกกัน
แยกกันแยกกัน
แสดงว่าเราสองคนต้องแยกกัน
แยกกันแยกกัน
แยกกัน
แยก
โอ้ยเสด็จพี่ผมฉัน
ทนได้ไหม เดี๋ยวพี่พาไปทานชิวแล้ว
ชิวแล้ว
เสด็จพี่ผมฉันทนได้ไหมคะเก่าเก่าชิวแล้ว
ไปซะ
ไปว่าบุฟเฟ่อะ
ไม่เอา
ได้ข่าวไปสนุกเกอร์เจ้าหอผัดกะเพรากลับไปฝากเลย
เสด็จพี่
ทนได้ไหมจ๊ะ
ไปด้วยครับอยากไปด้วย
ผมฉันทนได้ไหมคะ
เลิกกระเซ้า เย้าหยอก
หยอกแล้วหยอกแล้วหยอกแล้ว
เลิกกระเซ้าแหมปีเหลือเกินเย้าหยอก
เอาหมุนสวยหมุนสวยหมุนสวยโอ้ย โอ้ โอ้เท่นะคะองค์หญิงเป็นไงบ้างมุยค่ะ
อ๋อ ว่าอีบ้า
อะไรอะ
มึงรักกูทำไมเนี่ย
ไม่รักก็ลบสคุปแล้ววะ
มึงปล่อยกูล้มไปเลยดูซิเสด็จพี่จะทนได้ไหม
จริง โอ้
เลิกกระเซ้า
สัตว์
เย้าหยอก เลิกกระเซ้า เย้าหยอก
เรียบร้อยเรียบร้อยองค์หญิงเป็นอะไรหรือเปล่าพี่ค่ะโอ้โห องค์หญิงไหวไหม
Oh my god Oh no
โอ้ โอ้ย
ไอ้บ้า
องค์หญิง
ทนได้ไหม
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว
แม่ อะไรกูเล่น
โคตรโหดนะ
โอ้โหเชื่อแล้ว
เดี๋ยว
อะไรเนี่ย
ถ้ายกบีมไหวนี่ยกทุ่มเลยนะเนี่ย
โอ้โหไปเมายากระยุงจากไหนมาวะเนี่ย
ถ้าทนไม่ได้เลิกกันไปเลย
เลิกเหรอ
เอา
เราแยกกัน ไม่ต้องมานั่งรถสีดำเลย
โอ้โห
เราไปนั่งอีซูซุ8038หนุนไป
ไม่เป็นไรกูไม่สนใจกูนั่งคอนเทนเนอร์ก็ได้
โอ้โห
<laughs> โอ้ยจะนั่งคอนเทนเนอร์
มึงจะนั่งหกล้อกลับเหรอ
เออ
มึงเห็นเขาโพสอะไรมาหรือเปล่าวะเนี่ย
กูไม่รู้
กูไม่รู้ว่าน้ำร้อนหรือเปล่ากูก็ไม่เข้าใจ
ทนได้หรือเปล่า
เสด็จพี่โอ้ยไม่เอา
อีกแล้ว
เชฟออกทะเลไปแล้วหัวข้ามเหรอ
ผมจะทนได้ไหมคะ
ดีมากจ้ะดีมากมาพี่จ้ะ ไม่เนื้อละมุนหุ่นขาว และเลิกกระเซ้า
นี่หยอกแล้วหยอกหยอก
เย้าหยอก
หยอกหยอก
หยอกได้ ยังไง
เขา ทั้งศอกทั้งเข่าทั้งศอก
ไฟ
กระหน่ำซ้ำ
เจ็บปะเนี่ย
ใช่ใจดำที่ทำไม่ดีแม่
ไฟ
ปะภาสี แก้มใส แม่ ปะภาสี
เอาอีกแล้ว อีกแล้ว
แก้มใส
ไอ้โรคจิต
มาให้พี่ไปตุ๊บ
โอ้ตายตาย
คนละตุ๊บ
ตาย ผมนึกว่าไป
ว่ายก ทุ่มดีไหม
แย่ โอ้โหอะไรจะขนาดนั้นมาคุณ
ไม่ช้า ก็ตับ แตกตาย ทนไม่ได้แยกกัน
อ้าวเขาพูดอย่างนี้แล้วอีก
ทนได้
โอ้โห
จำไว้คืนนี้เธอ อด
อ้าย
จะทนได้จะไม่ดีล่ะ
ฮ่าฮ่าถ้าทนได้ก็ต้องไปเขาว่าเขาอ้อนเขาหน่อยโอ้ยหิวจริงๆแม่